LuiTookRai ไปทุกสวนช่วงนี้ เรามาศึกษาเทคนิคการปรับสูตร และรายละเอียดการใช้ปุ๋ย Giffarine เพื่อเพิ่มผลผลิตของหน่อไม้ฝรั่ง กูรูผู้รู้ทุกเรื่องของเราก็นี่เลยครับดรนารีสุทธปรีดา
ค่ะ ช่วงนี้เรามาเจาะลึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกันนะคะ อย่างเช่นปุ๋ยตัวแรกคือ Top N Top N ตัวนี้คือธาตุหลักคือธาตุไนโตรเจน ถ้าท่านเห็นสูตรจะเป็น สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ หมายความว่ามีไนโตรเจนอย่างเดียว ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมไม่มี แต่ตัวนี้จะแตกต่างกับ สามสิบ สิบ สิบ ปุ๋ยเกรดโกลแม็กซ์นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมของอเมริกา เป็นตัวที่ปลดปล่อยไนโตรเจนต่อเนื่อง คือหมายความว่าไนโตรเจนเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้ใช้ทันที แต่ว่าจะค่อยๆปล่อยไนโตรเจนออกมาทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อย ตัวนี้เหมาะสมกับการที่เราจะใช้ในแง่ของทำให้ พืช ไม้ผลต่างๆที่ติดเมล็ดแล้วเนี่ยอยู่บนต้นแล้วต้องการพัฒนาเปลือกให้มีความหนา หน้าที่ของเขาที่เราจะเห็นจากท็อปเอ็นก็คือ ถ้าเป็นไม้ใบใบจะใหญ่ใบจะหนา ช่วยในการแตกรากขยายรากเพิ่มมากขึ้น ช่วยทำให้ผลไม้มีความหนาพัฒนาความหนาของเปลือกสม่ำเสมอลดการแตกของไม้ผลนะคะ แล้วที่แน่ๆอีกอันหนึ่งก็ช่วยกับเจอร์มิเนตเมื่อกี้ในการ แก้เครียดค่ะ ตัวนี้ลดการ stress ของพืชได้ กระทบแล้งกระทบหนาวนะคะ ในแง่ของไม้ผลเราจะใช้ตอนที่ระยะที่ติดลูกเล็กๆนะคะ ติดลูกเล็กๆ อย่างลำไยพอดอกโรยติดลูกเล็กเท่าหัวไม้ขีดไฟปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ท็อปเอ็นเพื่อที่ให้มันมีการพัฒนาของเปลือกนะคะลำไยแขวนอยู่บนต้น ห้า เดือน จะพัฒนาไปเปลือกหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วถึงจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ขยายผล แล้วถึงจะไปใช้ในการเพิ่มความหวานนะคะ ตัวนี้จะใช้หลังติดลูกเล็กๆ ลำไยส้มต่างๆ นี่จะใช้มาก ไม้ใบก็ใช้ค่ะ เพราะว่าต้องการความหนาของใบนะความหนาของใบ เพื่อที่จะให้มีความเขียวทนนาน แล้วพวกพืชผักต่างๆเนี่ยสามารถจะยืดอายุและอยู่บนตลาดได้นานขึ้นนะคะ ถ้าเป็นท็อปเอ็นจะใช้กับพวกไม้ใบ เราจะใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อที่จะฉีดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน ส่วนไม้ผลเราจะใช้ หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดห่างกัน หนึ่ง เดือนนะคะ ในระหว่างเดือนที่ว่างไปทุกๆ สิบ วันนั้น เราจะใช้สูตรเสมอ สูตรโกลแม็กซ์ สิบห้า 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 เข้ามา บางคนจะถามว่า มันไม่ไหวอ่ะ ถ้าเดือนหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งอาจจะหลงลืม จะแบ่งใช้ทุกๆครั้งได้ไหม ได้ค่ะ เราอาจจะใช้ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดทุกๆ สิบ วันได้ พร้อมๆกันกับการใช้ปุ๋ยเกล็ดโกลแม็กซ์ไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยนำเข้าจากอเมริกานะคะ เป็นนวัตกรรมที่เป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่ปลดปล่อยต่อเนื่อง เราเรียกกันง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเรียกว่า slow release นั่นแหละค่ะนะคะ ปุ๋ยตัวนี้สามารถจะใช้กับพืชได้ทุกชนิด สามารถจะแบ่งใช้เป็นระยะระยะได้ด้วยค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จะพูดถึงตัวต่อไปก็คือ Germinate นะคะ Germinate นี่ก็คือกรด amino acid ที่มี สิบเก้า ชนิดสกัดจากพืชนะคะ แล้วเป็นตัวที่มีคุณสมบัติหลายๆทาง Germinate จะช่วยในหนึ่งในเรื่องของการงอกของเมล็ด จะใช้ชุบเมล็ดแช่เมล็ดชุบท่อนพันธุ์นะคะ และอันที่สองคือจะช่วยในการที่ แตกตาแตกช่อในเวลาที่พร้อมๆกัน ส่วนอันที่สาม Germinate จะช่วยในแง่ของการลดความเครียดหรือ stress ของพืช กระทบแล้งกระทบหนาวนะคะ ในแง่ของการ ช่วยในการงอกของเมล็ดและชุบท่อนพันธุ์อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้พืชแตกรากได้เร็วโตขึ้นพร้อมๆกัน สะดวกในการดูแลนะคะ อันนี้ถ้าอย่างในพวก หอมกระเทียมเราก็สามารถจะชุบ หัวพันธุ์ได้ หรืออ้อย มันสำปะหลังก็ชุบท่อนพันธุ์ได้ หรือพวกแช่เมล็ดต่างๆ ก็สามารถจะเอาแช่ตามเวลาที่ความหนาของเปลือกของเมล็ด ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราเด็ดยอดมาเพื่อที่จะจุ่มให้แตกรากได้พร้อมๆกัน อย่างเบญจมาศ อย่างพืชที่ใช้ใช้ยอดในการปักชำก็สามารถใช้ Germinate ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของแง่ของในการที่ให้ออกดอกออกใบพร้อมๆกัน Germinate จะช่วยทำให้ดึงใบออกมาพร้อมๆกัน หรือว่าดึงช่อออกมาพร้อมๆกัน สะดวกในการให้ปุ๋ยให้ยา ส่วนแก้เครียดหรือ stress ของของพืช กระทบแล้งกระทบหนาว Germinate จะช่วยในแง่ที่ทำให้กรด amino acid มีอยู่ในต้นพืช และสามารถจะเจริญเติบโตต่อไปได้เมื่อมีน้ำและเมื่อที่อากาศอุ่นขึ้นนะคะ Germinate ในแง่ของชุบเมล็ดหรือแช่ท่อนพันธุ์ เอาสูตรเดียวไปเลยนะคะ คือน้ำหนึ่งลิตร น้ำหนึ่งลิตร จะใช้ Germinate ห้าซีซี น้ำหนึ่งลิตร จะใช้ Germinate เพียงห้าซีซีนะคะ จะใช้มากขึ้นก็ขยายเอาคูณซ้ายคูณขวานะคะ ส่วนเรื่องของการฉีดพ่นเพื่อบำรุงให้แตกช่อแตกใบพร้อมๆกันนั้น เราจะใช้ ยี่สิบห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะคือเมกะซิงค์ เมกะซิงค์นี่คือสังกะสีค่ะ สังกะสีคีเลต สังกะสีเป็นธาตุที่พืชต้องใช้ในปริมาณที่ไม่มาก นิดเดียวจริงๆนะคะ เราถึงอยู่ในรูปของคีเลต ซึ่งคีเลตจะเป็นตัวที่ซึมเข้าไปได้ดีนะคะ แล้วคีเลตสังเกตง่ายๆค่ะ เปอร์เซ็นต์ไม่สูง ความเข้มข้นไม่สูง แล้วก็อัตราการใช้ก็ไม่มากด้วยนะคะ สังกะสีมีหน้าที่อะไรนะคะ เราจะพูดถึงสังกะสี สังกะสีมีหน้าที่สำคัญสำคัญง่ายๆ เอาจุดเด่นๆเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้พืชทุกๆชนิด สร้างฮอร์โมนด้วยตัวของเขาเอง เขาต้องการฮอร์โมนประเภทไหน จะเป็นจิบเบอเรลลิน ออกซินตัวไหน เขาสามารถสร้างขึ้นเองในปริมาณที่พืชต้องใช้นะคะ เราจำเป็นจะฉีดสังกะสีเป็นระยะระยะ ตรงนี้อาการที่จะเห็นคือมันจะทำให้พุ่งยอด พุ่งช่อออกมานะคะ เพื่อที่ ขยายผลต่างๆ ตามระยะการเจริญเติบโตของพืช ถ้าเราต้องการให้มันพุ่งยอดในระยะที่เป็นเถาเลื้อยก็สังกะสีก็จะสร้างฮอร์โมนทำให้พุ่งยอดออกมานะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นระยะระยะค่ะ อีกอันนึงนะคะ สังกะสีเป็นตัวที่ช่วยลดการเกิดโรคที่เกิดมากที่สุดในพืชตระกูลส้มคือโรคใบแก้วนะคะ โรคใบแก้วเนี่ยจะเป็นโรคที่ใบออกมาใบใหญ่ แต่ว่ามีส่วนที่เหลืองปนเขียวเกิดขึ้นในยอดอ่อนนะคะ อันนี้คนที่ปลูกส้มจะรู้ดีนะคะว่าโรคใบแก้วมักจะมีเสมอ และสังกะสีจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการลดการเกิดโรคใบแก้วได้ อัตราการใช้ของเมกะซิงค์หรือสังกะสีตัวนี้ เราจะใช้เพียง ห้า กรัม ห้า กรัมนะคะ ห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้น ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการลดค่ะ ห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ สูตร ยี่สิบ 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 สูตรเสมอเหมือนกัน แต่สูตรเสมอตัวนี้จะแตกต่างกับ สิบห้า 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 ตรงที่ว่าเราเป็นสูตรกล้วยไม้ คือให้ธาตุอาหารเสริมอาหารรองและวิตามิน บี เพื่อที่จะให้กล้วยไม้สามารถแตกรากและสามารถได้รับธาตุอาหารทุกๆอย่างสูง เนื่องจากว่ากล้วยไม้เป็นรากลอย แต่ตัวนี้ก็สามารถจะใช้ได้กับทุกๆพืชนะคะ อย่างเช่นว่า บางพืชเราจะใช้ สามสิบ สิบ สิบ ก่อนแล้วมาต่อด้วย สิบห้า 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 หลายๆคนเราก็ยุบรวมกันไปเลยค่ะ ใช้ ยี่สิบ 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 แทน ยกตัวอย่างอย่างเช่นนาข้าว เราจะใช้ สิบห้า สิบห้า สามสิบ สิบ สิบ ก่อน และ สิบห้า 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 แต่หลายๆแปลงหลายๆนาใช้ ยี่สิบ ยี่สิบ ตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่ สามสิบ วันมาเลย จนถึง ห้าสิบ วันก็ได้ อันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถจะใช้ทดแทนสูตร สิบห้า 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 ได้ แล้วตัวนี้ก็สามารถจะช่วยในเรื่องของการขยายผล อย่างเช่นไม้ผลที่อย่างลำไยพูดง่ายๆลำไยเราจะใช้ สิบห้า สิบห้า ตอนลูกเล็กๆมาก่อน ระยะหนึ่ง พอเราต้องการขยายให้ลำไยโตขึ้น เราก็จะเปลี่ยนจาก สิบห้า สิบห้า มาเป็น ยี่สิบ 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 เพื่อที่ให้ลำไยลำไยขยายผล หรือเป็นส้มก็ ก็ ก็ตามก็จะขยายผลในระยะท้ายๆ ก่อนที่จะมาเป็นตัวหลังสูงคือ หก ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ตัวนี้ ใช้อย่างแพร่หลาย แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าถ้ามีโรคระบาดจะใช้ตัวหน้าสูงมากๆไม่ได้ เราก็จะหลบไป สิบห้า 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 แทน ปุ๋ย ปุ๋ยกล้วยไม้ตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกๆพืช แต่เหมาะสำหรับกล้วยไม้ในระยะตั้งแต่ติดดอกไปนะคะ อัตราการใช้เช่นกันนะคะ คือ ห้าสิบ กรัมถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือจะใช้ครึ่งกิโลถึง หนึ่ง กิโลต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ ค่ะสูตรต่อไปนะคะคือสูตรตัวหลังสูงหรือสูตร หก ยี่สิบ สามสิบ ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ใช้ท้ายสุดค่ะ เป็นปุ๋ยที่ให้น้ำหนักเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันให้ตรงตามพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นพวกพืชเถาเลื้อย เราจะลงหัวหรือพืชจะลงหัวหรือพืชที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะใช้ตอนท้ายสุดค่ะ ถ้าเป็นพวกมันสำปะหลัง หรือมันฝรั่งเราจะเริ่มให้ตอนที่เริ่มสะสมแป้งในหัวนะคะแต่ถ้าเป็นพวกผลไม้ไม้ผลลำไยส้มหรือทุเรียนต่างๆเนี่ยเราจะใช้เดือนสุดท้ายก่อนที่จะเก็บเกี่ยว เพราะว่าจะได้ให้ได้รสชาติได้สีสันและทำให้พืชแก่เร็วขึ้นค่ะ อัตราการใช้ก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นพวกพืชที่ต้องการได้น้ำหนักต้องการได้รสชาติที่ตรงตามพันธุ์เราจะใช้ หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ มันสำปะหลังเราจะฉีดประมาณเดือนละครั้ง ถ้าเป็นมันฝรั่งเราจะฉีดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน เพื่อที่จะได้เพิ่มน้ำหนักแล้วได้หัวที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูง ส่วนพวกไม้ผลต่างๆจะได้รสชาติตรงตามพันธุ์ ถ้าเป็นลำไยจะหวาน ส้มจะหวาน แต่ถ้าเป็นมะนาวก็เปรี้ยวนะคะ
ฟังกันมาตั้งนานตั้งแต่ต้นจนจบก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งกันอย่างไร จึงจะได้ผลผลิตที่ดี และขยายงานแบบไหน จึงจะได้ทั้งยอดได้ทั้งคน กลับบ้านไปเย็นนี้ก็วางแผนขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์การเกษตรได้เลยนะครับ